เอ๊ะงวดนี้เห็นเลข้
โอ ย เป็นเลขลอยมางวดนี้เลขมันลอยมาลอยมาแม่ลอยลอยกลับไปลอยกลับมาลอย
ลอยผ่านหน้า
เลขมันยานผี
กลับไปลอยกลับมา
อ๋อเลขยานผี
สงสัยย้านผีเหรอวะ
ตัวใดล่ะยายเหลา
ลอยกลับไปกลับมาหาหกกับหกเก้า
ห้าหกกับหกเก้า
จ้า
อ๋อตัวนี้บ่
จ้าตัวนี้แหละนี่ตัวนี้แหละ
อ๋อห้าหกกับหก
หาหกกับหกเก้า
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ คุณยายเหลาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม้งวดเมื่อกี้ปล่อยเลขจังไดให้ไปถือเลขดังเขา
จ้าก็บ่จักคือกันล่ะ
ดังระเบิดระเบ้อดังจนตื่นหมดเลย
ไผสิ ไผสิรู้ว่าเลขเขาดังเนาะ
เออ
ข้อยก็บ่รู้แหล้วข้อยก็อยู่ที่เรือนข้อยสิขับรถไปไสมาไสได้บ่ข้อยสิรู้ว่าเลขดังบ่ดัง
ศูนย์เก่า
เออ
ศูนย์เก่าโอ้ยถ้ามันออก
0960อืม
ถ้ามันออกงวดที่ผ่านมาเนาะ
บ่สิ จ้า
คักเลยแหละ
เจ้ามือคือสิเจ๊งไปหลายรายอยู่
อืม
โอ้ไปถือเลขดังก็บอก
เออ
ผมว่าผมก็สิซื้อได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มี
เลขดังพร้อม
โอ้ ขนาดปล่อยก้อนหมูก็ได้
ครับ
ยังบ่พอเลขดัง งวดนี้เป็นจังไดฝันแล้วบ่
งวดนี้บ่ฝันบ่หยังนั่งสมาธิแล้วเลขมันลอยมา
อืมสาเหตุที่บ่ฝัน
บ่ฝัน
เป็นหยัง
เอาเอาไม้อิหยังเออเอาเอิ้นไม้หยังวะไม้แก่นขี้พระเจ้าบ่
ไม่แกล้ง
ไม่แกล้งถีบ
ไม่แกล้งขี่พระเจ้า
เออ
ให้แกล้งผีพระเจ้า
ผู้ใดเอามาให้
ก็ไปมัด เอาหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
อืม
มัดไปสู่คนได้เนี่ยบ่
มัดไว้ซุคนแล้วมื้อนี้ก็บ่ฝันบ่หยังเลยแหม
จุดประสงค์นี่คือการผี
ผีบ่กล้าเข้าใกล้
กันผีกัน เออ กันผีกันสาอิหยังโอ๊
เจ้าสิไปกันเห็นอย่างเฮานี่หาอยู่หากินน้ำผี
ยก็นั่นแหละ จักแล้วเพิ่นให้มาก็ว่ามีลูกหลานเนาะย้านลูกหลานมันนอนร้องไห้ร้องหยังก็เลยไปมัดไว้
เออ โอ้ ไปมัดไว้หมองใดล่ะ
มัดไว้หน้าประตูแหล้ว
แม
หน้าประตูบ้านพู้นแหล้ว
่มึงนี่ ผีบอกเข้าไก่เลยฮะนี่
บ่เข้าใกล้เลย
บ่มาฝันเลย
บ่มาฝันเลย
จือบ่บัดนี้
บ่บัดนี้จักมันเป็นจั่งใดลูกเลขก็ได้
เออทีนี้เอาออกแล้ว
แล้วมันยังบ่ทันได้ออกออกเมื่อเช้านี้ยังว่า
โอ้เพิ่งจะเอาออกเมื่อเช้านี่
แกล้งเข้าป่าพู้น
มันอยู่บริเวณเฮือนผีกับบ่กล้าเด้ฮะนี่
โอ้ยพี่ก็บ่กล้าแหล้ว
เอาเอาไปชิมใกล้ๆนะข่อยสิ
จักเขาก็บ่รู้เมื่อเช้านี้ข้อยไปว่าหลวงพ่อ
อ่า
หลวงพ่อให้ไปเอาบ่ฝันบ่มากระซิบบอกเลขบอกหยังเลยหลวงพ่อนี่ก็ได้
อืม อืม
จักให้อิหยัง เอ้าอาตมาก็ให้เอาไปกันย้านผีมันเข้าบ้านเข้าเรือน อันลูกหลานมันสิไห้สิร้องเห็นว่า
อ่า
เออ
ความหวังดีของพระนั่น
ก็เชื่อแหล้วเนาะอืมคำวางดีของพระเนาะก็เราก็อยากเชื่อเนาะ
แต่แต่เฮาคิดในมุมกลับนี่
อืม
เป็นความหวังหลายเลยได้นั่น เพราะว่าเฮานี่สิเอาเหล็กกับผี
อืม โอ้ก็บ่รู้จักแล้วนะเออ
หมดทางหากินเลย หมดทางหากินเลยฮะนี่ผีบ่มาเข้าฝันเลยฮะนี่
บ่มาเข้าฝันเลย
โอ้ยตาหนายหลาย
บ่มาบอกบ่มาหยัง
อืมเฮ้ยจังไดล่ะสิได้คืองวดแรกนะแหมเขาวนเขาลาง
จักนี่ก็บ่รู้นี่ก็สีลอยมาก็คือกันล่ะว่า
เอาเออ
นั่งนั่งสมาธิแล้วเลขมันลอยไปลอยมาเด้อลอยคือเลขหุ้นนี่แหมลอยไปแล้วก็ลอยกลับลอยไปก็ลอยกลับฮะ
สีหยัง สีหยังล่ะเลข
โอ้ย เลขนั่นยังว่าห้าหก
บ่สีมันไหม
ฮะ
มัน
สี
สี
ลอยสีแดงบ่
สีแดงบ่
บ่บ่สีแดงดอก
บ่ว่าได้สีแดงจึงคืง
อืม สีน้ำเงินนั่นแหละ
บ่คือปากกาเขียนนี่นะ
มันลอยสีน้ำเงิน จ้ะคือปากกาขึ้นนั่นแหละลอยไปลอยมาอยู่นะ
ลอยไปลอยมา
มันลอยผ่านหน้าจั่งซี้เลยบ่
จ้ะลอยผ่านหน้า
โอ
อื
จั่งซี้ล่ะลอยจั่งซี้
้
ม
ล่ะโอ้ยจั่งใดก็ให้ถูกเด้
อิหยังหาหกกับหยังก็
อซั่นว่า ห้าหกกับหกเก้า
นี่ คืองวด คืองวดแรกที่เราให้ใน Khon Surin
เออ
งวดงวดแรกที่เพิ่นให้เนี่ยคืออิหยังก็หกหนึ่งกับ
หกหนึ่งกับหกเก้า
หกเก้า
อืม
จ้ะ
เจ้านี่หากินน้ำเก่าอีหลีเนาะยาย
เอามันมาเก้าแท้ๆล่ะเลขงวดนี้มาเก้าอีก
งวดนี้มาเก้า
มาเก่า
จ้ะมาเก้าอีกจะเก้ายังบ่จัก
อ๋อเก่าหยังบ่จัก
จ้ะ
แต่มันก็สิมาหกเก่าอีกนะคือว่าล่ะบ่อืมแนมเห็นที่ร้อยน่ะชัดบ่
จ้ะ ชัด
อืม
ชัดเลย ชัดอะสองเลขนี่แหละลอยไปลอยมาลอยไปลอย
ร้อยไล่ด่ากันมานี่นะ
จ้ะเรียงกันมาเลย เรียง
อืม
อืมปาดห้าหกกับหกเก้ามันก็สิต้องเอา เอ่ออิหยังก็ห้าหกก็อย่าลืมห้าเก้าเลยเนาะ
จ้ะก็อย่าลืมกลับหัว
หกกับเก้า อืม
กลับหัวล่ะแม่ว่าจะ
มั่นใจบ่
ว่าจะให้สามตัวนั่น
เออสามโตวก็เอา
ว่าจะเอาให้สามตัวนั่นหกเก้าหกพู้นแหล้ว
อืม
สามตัวนะมักจั่งซั้น
หกเก้าหก
คุณมากคือเก่า
ไว้เมื่อกี้แปดเก้าแปดมันก็บ่แน่เด้ยายหกเก้าหก
จ้ะ
ไอ้ตัวนี้ร้อยบ่นี่หรือว่าจะไหนหรือมัก
มัก
อื
มัก มัก มักเองนี่
ม
อันนี้มัก
ไอ้นี่หกเก้าหกนี่มักเอง
จ้ะ
ก็คิดอ่านใส่ว่างวดเมื่อกี้มันยังออกเอ่อยังก็แปดเก้าแปด
จ้ะ
อืม
อันนี้
อ่าหกเก้าหกมันเคยออกยังนี่ฮะ
บ่
งวดยังที่มันออกอ่า
เอ๊ะ
หามนั่น
ก็ออกมาแล้วเนาะหมดตอนก็หกเก้าหกเอง
เออ
เอาอยู่ไสเอาตอนใด
ก็ออกตอนเองให้นะ
เออใช่ก็
ก็หกเก้า
ช่วงที่เจ้าให้นะมันก็ออกหกเก้าหก
เอาจักแล้ว
ก็มันเก้าหกเก้า
เอา
เก้าอยู่สองทาง
เออ
เอาจักแล้วนี่ก็มักอันนี้เนาะ
หก
อ๋อเอามากกับมักเรื่องของเรามักเนาะ
มักอยู่เนาะ
อืม
เออมักแต่ยายเหลาคนอื่นสิมักนํก็บ่ฮู้ได้เนาะเพื่อเพิ่นมักนํหกเก้าหก
จ้ะ จ้ะ จักแล้วก็บ่รู้นำเขาเนาะเราก็สิรู้ว่ามันออกจั่งซั้นเราก็ซื้อเอาหลายๆเป็นหยัง
อืม อืม โอ้ยผมจำเขาเขียวซื้อโลดแล้ว
พันคูณพันเลยแหล้ว
อืม
พันคูณพัน
จ้ะ
อืม
พันคูณพันเลย
อืมหกเก้าหก
เลขหามเลขหาม
แต่ หาเลขหาม
อืม
เพราะว่าช่วงนี้เลขหามมามาดู
จ้ะ
เออ
งวดนั้นงวดนั้นมันออกหยังก็
มื้อนั้นมันออกหกเก้าหกอยู่บ่
เก้าหกเก้าหรือหกเก้าหกนี่แหละ
หกเก้าหก
หกเก้าหก
อืม
อืมเอาเพื่อมันมาอีกไผสิหูเนาะ
เอ้าบ่ได้เฮ็ด
อืม
เออรัฐบาลอึดเลขออกแล้ว
หัวมาเด้
อืม
บ่มีเลขเนาะ
อาจจะเอาตัวนี้มาออกอีกก็ได้
อันใดก็อันหมดอันใดก็อันหมดเนาะก็เอาตัวเก่านี่ตัวอัน
เออแม่น
อืม
นี้แต่บ่แม่นเด้ออันมักเจ้าของเด้อนี่
เออหกเก้าหกนี่มักเจ้าของ
จ้ะ
แต่เลขร้อยมาคือ
อืม
คืออันห้าหกกับหกเก้า
ห้าหกกับหกเก้า
อืม
จ้ะ
อืม
อืม
เลขลอยมา
จ้ะ
อ่า ตอนนี้โยโชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
จ้ะ
อืม
อืม
โอ้ย
นี่
อันนี้เลเลขมันลอยมานี่
ครับ
เลขมันลอยมาเนี่ย
ห้าหกกับหกเก้า
จ้ะห้าหกกับหกเก้าอันนี้มักมักเองมักหก
มักส่วนตัวส่วนตัว
มักหกเก้าหก
เลขสามตัว
อืม อื
จ้ะ
อืม
ม อืมอืมอืมมักมักจังเอาเด้อ
สามตัวหกเก้าหก ยายเหลา
เออไอ้นี่มักส่วนบุคคลนะหกเก้าหก
จ้ะมักจังเอาบ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้อง
เออ
ร้อยพันหนาเลยเนาะยายเหลาเนาะเลข
อืม
จ้ะ
อื
ลอยผ่านหน้า
ม ครับผม
เลขร้อยพันหนา
เอานะครับ มีหยังหอด
ครับ
FC เพิ่นบ่
อ่ะเอาเลย
โอ้ก็คือเก่านั่น
บ่ฝาก
เอา
ล่
คือเก่า
เอาพันคูณพันเลยบ่ยายเหลา
ะ
นี่นี่เลขตัวนี้นี่สิ
งวดนี่
จ้ะ
หาเงินสร้างไอ้ศาลาได้นี่
สร้างศาลา
สร้างสร้าง
เออ
สร้าง
อ่
ศาลาปฏิ
กุฏิ
า
บัติธรรม
จ้ะปฏิบัติ
เอ่อ
อืม
ธรรม
ศูนย์พักแม่ชี
พอได้
จ้ะ
เออครับผม
แม่ขาว
นั่นน่ะ
อืม
ศูนย์พักแม่ขาวบ่
จ้ะ
อยู่อยู่ในวัด
อยู่ในวัด
อืม
อ่าหกเก้าเก้าหก
อืม ครับผมครับ เอาถ่ายสุดก็ขอบคุณยายเหลาเด้อ
จ้ะ จ้ะ
อืม
ขอให้เข้ามากคืองวดแรกสา
จ้ะสา
ขอให้เข่าขอให้เข่า
ธุสาธุ
ธุสาธุ
สาธุขอให้
ครับผม
สาธุอืม
เข่าเด้ อ
ค่อยเขาเด้อ
งวดนี้ อืม
หืม
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ